Riding high when I was king, I played it hard and fast. I walked away, you want me there. Easy come and easy go, and it would. My feet, you let me go, yeah, my feet, you let me know. Anytime I see you, let me know. But I
ครับ ช่วงนี้ ทาง จังหวัดหนองคายครับ มุ่งหน้า อำเภอโพนพิสัยครับ
สวัสดีครับ แฟนเพจพี่สอวันนี้เราจะไปที่บ้านดงบังพลวิสัย นำทีมโดยคุณแจมของเรา นะครับ แจมติง เรานำ ไปจากศูนย์ใหญ่ครับทางผู้บังคับบัญชาติดภารกิจได้มอบหมายให้ทีมงานมากันเองครับ จากศูนย์ของจังหวัดศูนย์ประสานงาน และรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดหนองคายครับ ท่านผบ.ร้อยนำ ติดประชุม วันนี้เราได้ไปกันเองครับนำแจกที่โพนวิสัย ช่วยน้ำท่วมครับช่วยน้ำท่วมช่วยน้ำท่วมโอ้ เติมพลังครับ สุดยอดสุดยอดช่วยน้ำท่วมหน่อยนะ โอ้
สนับสนุนค่า
ไม่เป็นไรครับถ่ายวิดีโอก็ได้ครับไม่ถ่ายกับป้ายก็ได้ถ่ายกับป้าย
ป้าย
ถ่ายกับป้ายพี่
วันเกิดด้วย ขอบคุณนะครับ
เข้าเลยเข้าเลย โอ้จะผู้สนับสนุนครับ ช่วยเหลือน้ำท่วม
ค่ากับข้าวค่ากับข้าว
ค่ากับข้าว ขอบคุณมากครับพี่ครับ
โชคดีครับร่ำรวยครับ กระเป๋ากระเป๋า ขอบคุณครับจะเดินทางไปนู่นนะครับ
ไปเดินทาง ลุยน้อง ครับตอนนี้เรากำลังเดินทางครับวันนี้ได้อีพ่อเราขับรถให้ เมื่อนี่พอลุง
ขอบคุณหลายๆ
พอลุงพี่ตั้มสุดหล่อของเราครับ เดินทางไปที่บ้านนาหนังเนาะพี่เนาะ
บ้านดงบัง
บ้านดงบัง
ตำบลนาหนัง
ตำบลนาหนังครับอำเภอพลวิสัยจังหวัดหนองคาย นำ ถุงยังชีพแล้วก็ ถุงยังชีพนี่กี่ร้อยถุง
100 ถุง
ประมาณ100ถุงครับแล้วก็น้ำประมาณอีก 1,000 กว่าแพ็ค แล้วก็มีเสื้อผ้าด้วย เต็มคันรถ จะเอาไปลงที่อบต.
ใช่บางส่วน
บางส่วนนะครับแล้วก็จะลงพื้นที่จริง
แล้วก็จะลงพื้นที่
บางส่วนเนี่ยก็จะให้ทางอบต.มาเอา ให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละคนเนี่ยมาเอาไปแจกจ่ายนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างเดินทางเดี๋ยวถึงสถาน เดี๋ยวถึงพลวิสัยก่อนแล้วเราจะกลับไปเจอกันอีกรอบหนึ่งครับ ไปกับทีมงานพี่สอเหมือนเดิมครับ ข้างหลังก็มีลุงนิกครับมีลุงนิก มีน้องแกนน้องแฮกครับ
กินทอในกล้องนี่
ตอนนี้เจ้ากล้องก็น่าจะอยู่ ติดโขงอยู่
น่าจะอยู่กลางน้ำโขงตอนนี้
น่าจะอยู่กลางน้ำโขงอยู่ครับเจ้ากล้อง
เจ้ากล้องซาดิส
กับเจ้าปาล์ม ได้ข่าวว่าเป็นแชมป์หรือเปล่าก็ไม่รู้
แชมป์เมื่อวานแชมป์
แชมป์ใช่ไหมครับเมื่อวานนี้แชมป์
พรุ่งนี้น่าจะมาเกณฑ์ครับพวกเรา
ฝีพายเรือโบราณนะครับ
ดูละ
วันนี้สบายใจมี พ่อตามล่อนขับรถให้
พ่อลุง
เปลี่ยนกันครับ โอ้ยบอกเสื้อเทาเลย
แล้ว
เรียกพี่ก็ได้เรียกพี่ก็ได้
คำพูดติดปากแกว่าเว้าดี
เรียกพี่ก็ได้ เวลาโดนยิงใช่ไหม
ไม่ใจโลคือเวลาเรา แค่ไอ้นี่กระดิกมันก็จะไป
ครับตอนนี้เราถึง เข้าเขตอำเภอพลวิสัย เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านดงบัง นี่
ไปอบตก่อน
ไปอบตก่อนแต่ว่าจากพลวิสัย เข้าไปที่อบตนี่นานไหมพี่
ประมาณ15 กิโล
ประมาณ15 กิโลแต่ว่า ทางสะดวกไหม
สะดวก
สะดวกนะแต่ว่าหลังจากนั้น
น้ำไม่ท่วม ก็
ไม่สะดวก
ไม่สะดวกอยู่แต่ว่าไม่ถึงกับว่าคล่อง
ไม่คล่องตัว
ไม่คล่องตัว
เพราะว่า
น้ำท่วมบางส่วน
น้ำท่วมบางส่วนมันเดี๋ยวอาจจะได้อ้อม
อาจจะได้อ้อม
อาจจะได้อ้อมด้วยซ้ำใช้เวลาเดินทางวันนี้น่าจะนาน
30 นาทีได้
ประมาณ30 นาที
ครับ
ทั้งที่15 นาทีก็ถึง
ใช่
ไปกันต่อ ตอนนี้ เดินทางมาไกล มันหลายคนมันเพลีย
งอม
แกน้อง
พูดไหนน้อง
ใครกวนบอกพี่นะ
ได้ครับได้
พี่เจใช่ไหม เดี๋ยวบอกพี่นะเดี๋ยวพี่จัดการให้
ทุกคนหลับได้ครับยกเว้นพ่อตั้ม
พ่อเลย
ยกเว้นพี่ตั้มหยอกหยอกหยอก
ถ้าพ่อตั้มหลับมีปัญหาเลยนะนี่
มันบอก
โอ้
จบก็ออก11 โมง
ถึงแล้วครับอบต.นาหนัง
หยาจนตายเบิดอะ
อยู่นี่ท่วมไหมพี่
ฮะ
อยู่นี่ไม่ท่วมเนาะ
อยู่นี่ไม่ท่วม
เราจะเอาลงไหนพี่
เละเลย
ต้องติดต่อก่อนไหม
ต่อก่อน
ติดต่อก่อน ครับตอนนี้ ถึงที่อบต.นาหนังทีมงานกำลังถอยรถ เพื่อที่จะนำสิ่งของเสื้อผ้า น้ำ ครับ มาลงไว้ที่อบต.นะครับ
ครับครับหนาวเนาะครับเนาะพนักงานจะเพิ่งกับว่าหลายมือ อันนี้เอาขึ้นเลยไหมนี่เอาขึ้นเลยไป
เอาเลยเริ่มเลยประธาน
มาเข้าแถว มันแดดเรา
จังหวัดหนองคายเนี่ย ประธาน ประเทศไทยกันเลย ซอยแส
<laughs>
ไม่ได้กินโดนแล้วเนี่ย มาม่ากับผัดกะเพรา ปลากระป๋อง
เทียบที่ไปอีกที่ไประเบียดเขายังไหวได้บ่
ไม่ติด
เป็นปัญหา
มอมันเดี๋ยวมันติดตรง
มันติดนี่หลังห้างเก่ากู
คนนั่งแบบก่อนอ่ะ
เป็นไงพี่เอาถุงเสื้อลงแล้ว ยังไหว
ยังไหวครับยังไหว ได้อีกเยอะอีกเยอะ
กูแจมยังบ่ติงนะ
ใหญ่ติง ใหญ่ติง เหลือน้ำอีก600แพ็คใช่ไหมพี่ตั้ม
700ก็ได้ลง700ได้
700แพ็คได้ เดี๋ยวให้ เหลือลง พื้นที่ด้วยพี่
300
เอาลงพื้นที่300ได้ ยังเหลือเยอะครับน้ำเรา คนมาประมาณ1,000 กว่าแพ็ค1,000 กว่าอยู่มันได้อยู่พี่700 700ก็ได้ครับ700แพ็คเอาอะไรไหมพี่ อ๋อครับผม พี่ตั้มถ่ายรูปพี่
มาเลยมาเลย มาเข้าแถวกันมาอย่างนี้อย่างไรนะ
เอาถ่ายรูปครับ
ถ่ายภาพเฉย
น้ำมาจากไหน น้ำมาจาก ศูนย์รับบริจาคของจังหวัดครับส่วนใหญ่น้ำที่เอามาส่งวันนี้มาจากบุรีรัมย์ เอามาเมื่อวานนี้พันกว่าแพ็คนะครับแล้วก็ได้แบ่งที่ อบต.นาหนังมัน700ลงพื้นที่อีกประมาณ300-400กว่าแพ็คครับ ของใช่ครับปกครองจังหวัด ครับแล้ว อยู่นู่นมันจะเป็นศูนย์ รับบริจาคทั้งจังหวัด แล้วก็จะกระจายออกมา ครับเป็นเสื้อผ้ากับน้ำดื่ม วันนี้ถุงยังชีพจะเอาลงพื้นที่ครับผมที่บ้านดงบัง
น้ำดื่ม700แพ็คครับ เสื้อผ้าครับ
ครับครับเข้าไปข้างใน ตอนนี้ของลงบางเนี่ยเอามาอยู่ประมาณ100 ชุด ประมาณ100 ชุดครับ ครับ ถุงยังชีพนี่ลงพื้นที่ยัง
ก็แค่ว่ารับแค่เสื้อผ้าแล้วก็ในส่วนของน้ำดื่ม700แพ็ค
ครับผม
ครับผม ครับตอนนี้ภารกิจเรา ส่ง
จุดแรก
จุดแรกเรียบร้อยครับ เสื้อผ้า จำนวนมาก เลย
หลายมัดเลย
หลายถุงหลายมัดเลยครับ
มาก
แล้วก็ น้ำดื่มจำนวน700แพ็ค ส่งที่อบต.เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้เรากำลังจะลงพื้นที่จริง ที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยว เราถึงพื้นที่เราจะอัปเดตสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างเดินทางแต่ว่าก่อนหน้านี้เราจะพักเบรกกินข้าวกันก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็ เที่ยง 40นะครับแต่กำลังพลยังไม่ได้
บ่ายเที่ยงครึ่ง
ทานข้าว เดี๋ยวไม่มีแรงลงพื้นที่ครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วเราจะเดินทางกันต่อครับ